เอา three two one ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะอยู่กับช่อง อาร์ โอ อี ปั่นสล็อตนะคะทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูกันทั้งครั้งแรกแล้วก็ยังเป็น Subscriber กันเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับค่าย พี จี เจ้าเดิมนะคะ เพิ่มเติมคืออยู่กับเกม Double Fortune นะคะโชคลาภคูณสองนะ เกมนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเงินรางวัลเนี่ยเป็นตัวคูณที่เยอะมากๆเลยทีเดียวอ้าววันนี้ อาร์ โอ อี พกทุนมาอยู่ที่ หนึ่งแสนบาทนะคะ หนึ่งแสนบาท โอ้โห พกมาขนาดนี้ก็มาดูกันเลยนะว่าวันนี้จะปังหรือเปล่านะคะ รอบนี้นะคะเราเปิดเดิมพัน bet หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ตามด้วยเปิด auto แล้วก็เปิดเทอร์โบนะคะ สิบ รอบ วันนี้จะเป็นยังไงมาดูกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มาดูกันคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะอ่ะมาดูกันนะ รอบนี้เข้า free spin นะคะ free spin ทั้งหมด แปด รอบเนาะเออ ใครนะคะที่สนใจอยากจะลองเล่น อาร์ โอ อี จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกทางเข้าเล่นใต้คลิปได้เลย แล้วก็ใครนะคะที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เนาะ น้องๆหนูๆทุกคนควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ วันนี้พกทุนมา หนึ่งแสน บาท รอบนี้เข้า free spin นะ จะได้กลับบ้านเท่าไหร่นะคะ free spin เกมนี้นะคะ จะเป็น free spin ถ้าสมมุติว่าเข้าเอ่อฟรีเกมทั้งหมดทั้งสองบนล่างเนาะก็จะได้ตัวคูณคูณแปดนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างลุ้นเลยทีเดียวเชียวนะคะ รอบนี้นะคะได้การหมุนฟรีทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ บวกมา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะ เออ เลิศอยู่นะ อ่ะ เข้า free spin อีกแล้วนะคะ รอบนี้ได้ free spin แปด รอบอีกเช่นเคย แปด รอบอีกเช่นเคย จุกๆกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะ มาดูกันนะว่า แปด รอบนี้จะได้กลับบ้านเท่าไหร่นะก็คาดหวังให้มัน <laughs> คูณแปดทั้งบนทั้งล่างอยู่นะ เพราะว่า ตัวคูณคูณแปดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยนะคะ แล้วก็เรา bet อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบเต็มคาราเบลเลยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้เนาะอ่ะมาดูกันมาดูกันต่อเลยนะคะ การหมุนฟรีสุดท้ายนะ จะเป็นยังไงนะคะ จะปังหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะคะ รอบนี้นะหมุนฟรีสิบรอบได้เงินรางวัลทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะ เออ ขอโทษทุกคนจริงๆ เมื่อกี้คือเอาอีดูไม่ทัน อ่ะ รอบนี้เปิด auto สามสิบ ครั้งนะคะ มาดูกันนะว่าเปิด auto รอบนี้จะได้กำไรเท่าไหร่ตอนนี้นะคะ ไว้มาแล้วนะ บวกมา สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ บาท นี่ไง ดูทันแล้ว ดูทันแล้ว เมื่อกี้มันเร็วเกินไป เอามาดูกันต่อนะคะ ว่ารอบนี้จะปังหรือเปล่านะ ตอนนี้นะอยู่ที่ bet หนึ่งพันสองร้อย เท่าเดิมนะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตบวกมาอีกนะ รอบนี้ไวมาแล้วนะคะทุกคน เป็นเงินรางวัลที่ค่อนข้างจะเป็นก้อนโตระดับซูเปอร์นะ หกหมื่นสี่พันสองร้อย บาท โอ้โห ฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียวนะคะวันนี้พกมา หนึ่งแสน บาทจะได้กลับบ้านเท่าไหร่ ตอนนี้รางวัลก้อนโตอีกแล้ว โอ้โห ระหว่างที่พูดไปอ่ะ เราเปิดเทอร์โบใช่ไหมคะ แล้วมันก็มี Voice มาด้วยนะ ตอนนี้ก็คือได้เงินระดับก้อนโตระดับซูเปอร์มาอีกแล้วนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบ บาท อะไรมันจะขนาดนั้นตอนนี้นะคะ เกือบจะ สามแสน แตกแล้วนะ อ่ะ มาดูกันต่อเลยดีกว่า เราจะยังไม่หยุดแค่นี้แล้วก็มาอีกทุกคน Voice ก็คือมันมารัวๆเลยอ่ะเกมเนี้ย Voice มารัวๆเลยนะคะทุกคนกับ bet หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็เปิดเทอร์โบนะ เออ บวกมา หกพันสาม หกหมื่นสามพันหกร้อย ขอโทษทุกคนด้วยค่ะแบบ หวานเจี๊ยบอะอะไรที่มันแตกแสนอย่างที่เคยบอกนะคะ จะตื่นเต้นเสมอและจะตื่นเต้นตลอด โอ้โหทุกคน มันสุดจัดจริงๆ อ่ะ ได้เข้า free spin อีกแล้วนะคะ รอบนี้เข้า free spin ทั้งหมด แปด รอบ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าการหมุน free spin รอบนี้เราจะได้ตัวคูณคูณแปดหรือเปล่า สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะลองเล่นนะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เอาอีกจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะอ่าได้หมุนฟรีบวกมาเพิ่มหนึ่งรอบและคูณแปดมาแล้วค่ะทุกคน คูณแปดมาแล้วนะคะ ทั้งทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะ ตอนนี้นะคะเงินรางวัลของเราเนี่ยมาเป็นก้อนโตกันเลยทีเดียวเชียว หกหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาทระดับซูเปอร์แล้วนะ รอบนี้คือ สี่แสน แตกแล้วนะทุกคนกับทุน หนึ่งแสน บาท แล้วก็ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีกสองรอบทุกคนคะ โอ้ย แล้วไวมาอีกแล้วนะ แล้วข้างล่างก็มาอีกตัวคูณคูณแปดบวกมาอีกแล้วนะคะทุกคน รอบนี้ได้มาเท่าไหร่ รอบนี้ได้มาเท่าไหร่ มาลุ้นกันค่ะทุกคน รอบนี้ได้มาเท่าไหร่เรามาลุ้นกันนะ รอบนี้นะคะ เงินรางวัลระดับซูเปอร์ รางวัลก้อนโต แปดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ บาท โอ้โห สุดยอดจริงๆ อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย ทุกคนคะ ตอนนี้ ห้าแสน แตกแล้วนะ กับการพกทุนมา หนึ่งแสน บาทนะคะ กับเกม Fortune Double Double Fortune นะคะทุกคน แล้วก็ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ เอามาลุ้นกันนะว่าไว้จะมาหรือเปล่านะ รอบนี้ ไม่มาไม่เป็นไร แต่บวกมา แปดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ได้ free spin เพิ่มอีกหนึ่งรอบค่ะ โอ้โห สุดจัดจริงๆ สุดจัดประหลัดบอกเลยจริงๆ แล้วตัวคูณคูณแปดมาอีกแล้วนะคะ ข้างบนแตกมา เจ็ดหมื่น แล้ว แล้วตอนนี้ตัวคูณข้างล่างก็แตกมาอีก บวกมา เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทแล้วค่ะทุกคน โอ้โห การหมุนฟรี สิบสี่ รอบครั้งนี้นะคะ ได้เงินรางวัลรวม สองแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาททุกคนค่ะ เต็มคาราเบลจริงๆเลย โอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ สุดยอดเลยนะทุกคน เอามาดูกันต่อกับการเปิด auto ของเรานะคะ โอเค เป็นยังไงบ้าง ก็รอบนี้นะคะ เราก็จะเปิดโหมด auto อีก สิบ สิบ ครั้งนะคะ สิบ รอบด้วยกัน ก็มาดูกันว่าจะบวกหรือเปล่า แล้วก็จะไปสิ้นสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะ แต่ก็รู้สึกว่าควรพอ อ้าว พอพูดคำว่าควรพอมันก็มาเรื่อยๆอะเนาะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตบวกมาอีกแล้วนะทุกคน เงินรางวัลก้อนโตบวกมาแล้วนะโอ้โห
คนโสดอยู่ไหนรายงานตัวด้วยนะครับ โย่
อ่ะ เราจะหมุนกันต่อเรื่อยๆนะคะ รอบนี้ไม่เปิด auto นะ จะกดเองและก็ได้เงินรางวัลก้อนโตมาอีกนะ
ฮัลโหลเช็คเช็ค
บวกมาอีกนะ เป็นเงินรางวัลก้อน
นี่เจ๊กินลูกหวีดมาใช่ไหมครับ
โต นะคะ บวกมา หกหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห รอบนี้นะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบบาทแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ
วันนี้คนไหนยังไม่เมาหมดแก้วด้วยนะครับหมดแก้วด้วยนะครับ
รอบนี้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมวันนี้ไม่ได้ยินเพลง เพราะว่าเบาเสียงหน่อย เพราะวันที่แล้วก็คือเปิดเพลงดังเนาะ บางคนก็ request มานะคะ เอามาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันสักนิดนึงเนาะ
ก็มาดิ
ใครที่เข้ามาเล่นใหม่ๆ ก็อาจจะงงกันสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะ ว่ามีการแจกเท่าไหร่ตัวคูณตารางรายเดิมพันอะไรยังไง เข้ามาดูได้ที่ฟังก์ชันตรงนี้ได้ แล้วก็กฎกติกาของเกมว่าเออทำยังไงถึงจะได้อะไรอย่างนี้ เขามีรายละเอียดบอกไว้แล้วที่ตรงนี้นะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ติดตามกันชื่นชอบกันนะคะ แล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ว่าแตกจริงๆนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ออกไปนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ยังไงเอาอีกก็จะมาแจกให้ทุกๆคนแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับการพกทุนมา หนึ่งแสน บาท แตกมาทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่น กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ได้กำไรมาอยู่ที่ หกแสน บาทนะคะ ก็ไม่ต้องช้าแล้วค่ะ ไปถอนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปจริงๆแล้วนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
โยบอย